สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เราก็อยู่ที่อิตาลีเมืองเก่าโคแมนนะคะ เมืองเก่าโคแมนอิตาลีภาคเหนือของอิตาลี เมืองเก่าโคแมนนะคะ ก็จะเป็นถนนคนเดิน ก็ เป็น
Ça, c'est très joli. Ça, j'avais pas vu. Toi, je suis venu.
ก็จะเป็นเมืองเก่าเหมือนอยุธยานะคะทุกคน เขาก็ก่อสร้าง ซ่อมแซมนะคะ ไม่จบไม่สิ้น เราก็ไป ออฟฟิศเนาะ สำหรับ tourist เขาก็บอกว่า สมัยก่อนสวยงามมากเนาะแต่เขาพังซ่อมแซม เป็นเมืองเก่านะคะ เราก็มาเจอกระเป๋าสวยๆนะไม่แพงเลยค่ะ169 129ว้าว99 แต่ป้าแช่
Mhm.
59อันนี้กลางคืนก็จะมีแสงไฟนะคะ ที่เห็นข้างฝานั้นจะเป็นไฟยิบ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  <laughs> ไฟสีแสงสี โรงแรม ดูกาดาโอสตา ก็จะเป็นโรงแรม5ดาวนะคะ โรงแรม4ดาว
C'est déjà pas mal.
4ดาวไม่ใช่5ดาว ข้างหน้าก็เป็นไปรษณีย์นะคะทุกคน ตึกข้างหน้า เป็นไปรษณีย์ ก็จะเป็น ร้านขาย ของที่ระลึกนะคะทุกคน การ์ตูนตุ๊กตา น่ารัก จัดบ้านหรูๆ คือประตูกำแพงเมืองนะคะทุกคน ก็จะเป็น เมืองเก่า ก็เป็น กำแพงเมืองนะคะทุกคน คนเขาก็จะเดินกันเยอะแยะเนาะ โอ้เห็ดทอมมองแต่ ตลอดก็จะมีร้านขายของ ที่ระลึกนะคะถนน คนเดิน ก็เป็นเมือง อยู่ที่อิตาลีเนาะ ภาค เหนือของอิตาลีเมือง Aoste นะคะ Aoste จะเป็นกำแพงนะแต่เราจะมองไม่ค่อยเห็นดีนะคะทุกคน เพราะว่าเขา กั้นปิดนะคะกำแพง ก็จะเป็นเมืองเก่าอันนี้เป็นโบสถ์เนาะคริสต์เนาะ ประตูเมือง